ด่วนมีข่าวดีมาบอก โปรสุดช็อกจาก GQ ลดสูงสุดถึง 90% เสื้อผ้าและไอเทมคุณภาพ ลดกระหน่ำรีบช็อปก่อนของหมด เปลี่ยนลุคให้ดูดีในราคาสุดคุ้ม แอดมินปักลิงก์ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะครับช็อปเลย จวด จวดพี่น้องจวดซานาโมมีดอกซานี่จวดอย่างเดียว เย็นหูดากวาบวาบวาบสวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหงแดงหวานเจี๊ยบอาร์เซนอลสะดุดเสมอนัดที่ 8 ของฤดูกาลทำให้ตามหลังจากฝูงลิเวอร์พูลของเรา 6 คะแนนแถมลูกทีมของอาร์เน สล็อตยังมีเกมอยู่ในมือที่พบกับเอเวอร์ตันอีก 1 เกมนะครับปืนใหญ่สะดุดนะครับสิงห์งานรัวไล่เจ้าแบ่งแต้มสุดมันนะครับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลสะดุดอีกแล้วนะครับลิเวอร์พูลหวานเจี๊ยบเลยอย่างนี้นะฮะหลังจากหงแดงของเราบุกไปพิชิตเบรนท์ฟอร์ด2-0นะครับทำให้การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราหวานเจี๊ยบเรามาสรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะฮะนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านแพ้กับบอร์นมัธ 4-1 เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้ฟูลแลม 2-0 เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซ 2-0 เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูล 2-0 และคู่ดึกนะครับไอเบียอาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับแอสตันวิลล่า2-2นะครับแบบนี้ทำให้ลิเวอร์พูลของพวกเราหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห6แต้มแถมแข่งน้อยกว่า1นัดนะครับหวานเจี๊ยบเป็นบันไดให้ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกเป็นกองเลยนะฮะขอบคุณนะครับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลมินิคุกกี้นะครับหนาวอีหลีพ่อแม่พี่น้องอันสุดยอดครับอันนุ่นเย็ดต้องขอบคุณเธอนะครับยิ่งหน้าที่บาปปีนี้นะครับแชมป์แน่นอนนะครับมั่นใจสุดๆเลยแหละครับอันปล่อยปลาสีเบิดอันแม่น้ำมูลแหละครับพ่อแม่พี่น้องปล่อยอยู่ทุกมือบ่แซมก็ชื่อว่าจังไดล่ะเรามาสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดแบบเรียลไทม์นะครับหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราหนาวแล้วหนาวอีกอุ้ยเสื้อกันหนาว 3-4 ตัวกับวายูครับพ่อแม่น้องอันดับที่1นะฮะแข่งไป 21 เกมชนะ 15 เสมอ 5 แพ้ไป 1 เก็บไป 50 แต้มนะครับส่วนอันดับที่2นะครับไอ้ปัญญาอาร์เซนอลตามหูดากแข่งไป 22 เกมนะครับชนะ 12 เสมอ 8 แพ้ไป 2 เก็บไป 44 แต้มตามหลังเราอยู่ 6 แต้มนะครับแถมแข่งมากกว่า 1 เกมนะฮะอันดับที่3นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแข่งไป 21 เกมชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ไป 4 และเก็บไป 41 แต้มนะครับตามหลังลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับอยู่ถึง 9 แต้มนะฮะอันดับที่4นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับแข่งไป 22 เกมชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ไป 6 นะครับเก็บไป 38 แต้มนะครับต้องว่านะครับลิเวอร์พูลของพวกเรามีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกค่อนข้างสดใสนะฮะท่านผู้ชมก็ขอบคุณนุนเยสด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหยิงนาทีบาปนะครับ90+2 กับ 90+3 นะครับเจ้าจะแมนเฮดคักไม่ให้เบรนท์ฟอร์ดได้แค่ตัวกันเลยทีเดียวนะฮะมีความสุขจริงๆนะครับจวดพี่น้องจวด ต่อไปเราไปฟังสรุปข่าวลิเวอร์พูลของพวกเรากันนะครับเบรนท์ฟอร์ดพบลิเวอร์พูลนะครับโค้ชอาร์เนอร์สล็อตปลื้มหงส์คัมแบ็กชนะเกมลีกผลลัพธ์โดนใจอาร์เนอร์สล็อตนะครับกุนซือลิเวอร์พูลแสดงความพอใจที่หงส์แดงได้2ประตูในช่วงทดเวลาช่วยให้ทีมกลับมาคว้าชัยชนะในเกมพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จจากการบุกสยบเบรนท์ฟอร์ด 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 18 มกราคมที่ผ่านมานะครับ สล็อตยอมรับว่าลิเวอร์พูลเกือบอับโชคเสมอ 3 เกมรวดทั้งที่ยังมีฟอร์มที่ดีแต่ในที่สุดน้องนนท์ดาวินนูเยสรู้จักมานั่งสำรองข้างสนามปลายกระซวกตะข่าย 2 ลูกในช่วงทดเจ็บพาทีมหงส์แดงเฮเกมลีกได้สำเร็จหลังจากสะดุดเสมอไป 2 เกมติดต่อกันในระหว่างซีซั่นคุณต้องหวังถึงโมเมนตัมแบบนี้หลายๆนัดเราน่าจะได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมกับแมนยูฟอเรสต์และฟุลแลมวันนี้เราทำได้ 2 ประตูใน 2 นาทีกุนซือชาวดัตช์กล่าว เราเกือบไม่ได้รับสิ่งที่สมควรเราสร้างโอกาสได้มากมายเหมือนวันอังคารกับฟอเรสต์แต่เราเกือบไม่ชนะชัยชนะในช่วงท้ายเกมคือสิ่งที่เราแฮปปี้มากที่สุด สล็อตยังเอ่ยถึงฮีโร่ของทีมว่าดาวินมีผลกระทบเสมอเมื่อเขาลงสนามเขาลงไปเติมพลังให้กับเราส่วนใหญ่เราครองเกมได้ในกรอบ 18 หลาและมันเป็นพื้นที่ของเขาซึ่งเขาทำได้ดีที่สุดเกมช่วง1ชั่วโมงแรกยังคงเปิดกว้างแต่ช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเราเข้าครองเกมได้จากนั้นดาวินก็ทำในสิ่งที่ยอดเยี่ยม ผมไม่ได้มองแค่ผลลัพธ์เราสร้างโอกาสได้มากมายและตอนนี้เราชนะดังนั้นผมจึงไม่อยากพูดถึงฟอร์มของเราผมพอใจกับฟอร์มของเราเบรนท์ฟอร์ดทำให้เกมยากลำบากพวกเขามีนักเตะที่ดีและมีแผนการเล่นที่ดี เบรนท์ฟอร์ดพบลิเวอร์พูลดาร์วินนูเญซให้โชคนักลงทุน2เด้ง มอบโชคแฟนบอลดาร์วินนูเญซนะครับกองหน้าลิเวอร์พูลมอบโชคกับแฟนบอล2ต่อหลังซัดประตูพาทีมบุกไปสู่เบรนท์ฟอร์ด 2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 18 มกราคมที่ผ่านมานะครับ นูเญซลงมาเป็นตัวสำรองนะครับแทนที่หลุยส์ดิอาซในนาทีที่ 65 และเป็นฮีโร่หงส์แดงโดยการยิง 2 ประตูในช่วงทดเจ็บให้จ่าฝูงคว้า 3 แต้มได้สำเร็จ หลังจบเกมที่ Gtech Community Stadium จบลงแฟนบอลรายหนึ่งโพสต์ลง X Twitter โชว์ว่าดาวยิงในวัย 25 ปีมอบโชค 2 ชั้นให้กับเขา ผู้ใช้ account นะครับดันท็อต1986 เปิดเผยว่าเขาวางเดิมพัน 10 ปอนด์ราว 440 บาทว่าดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยจะยิงได้อย่างน้อย 2 เม็ดและได้ใบเหลืองในอัตราต่อรอง 180-1 ซึ่งทำให้เขารับทรัพย์เข้ากระเป๋า 1,810 ปอนด์หรือราว 79,640 บาท นอกจากนี้แฟนบอลรายเดียวกันลงทุนไปอีก 20 ปอนด์ราว 880 บาทเดิมพันใกล้เคียงกันว่านูนเญซจะยิงประตูได้ในเกมนี้และได้ใบเหลืองในอัตรา 25-1 ซึ่งทำให้เขาฟันเงินเพิ่มไปอีก 520 ปอนด์ราว 22,880 บาทนะครับ นูนเญซให้โชคจริงๆนะฮะดีใจน้ำเด้ออันบักลา อัลริดชี้เคียซ่าคือจุดเปลี่ยนพาหงแดงเฉือนเบรนฟอร์ดสุดมัน จอห์นอัลริดนะครับตำนานกองหน้าลิเวอร์พูลออกโรงชื่นชมฟเดริโกเคียซ่าและมีส่วนสำคัญช่วยให้หงแดงคว้าชัยชนะเหนือเบรนฟอร์ดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บส่งผลให้ทีมยังคงรักษาโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อไป ลิเวอร์พูลนะครับบุกเยือนลอนดอนตะวันตกด้วยเป้าหมายคว้าชัยชนะในเกมลีกนัดแรกของปี 2025 หลังจากเสมอมา 2 เกมติด การบุกไปเยือนรัง Gtech Community Stadium ของเบรนฟอร์ดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเจ้าถิ่นแพ้เพียงแค่นัดเดียวในบ้านตลอดทั้งฤดูกาลนี้แม้ว่าลิเวอร์พูลนะครับจะขาดความเฉียบคมในหลายจังหวะตลอด 90 นาทีแต่สุดท้ายพวกเขาก็เป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปได้จาก 2 ประตูในช่วงท้ายเกมของดาวินเยสซึ่งนับเป็นประตูแรกในศึกพรีเมียร์ลีกของเขานับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน นอกจากนูนเยสแล้วนะครับชัยชนะนั้นนี้ยังมีความหมายอย่างยิ่งต่อเฟเดริโก เกียซ่าอีกด้วยเพราะเขาลงสนามมาและมีส่วนร่วมกับทั้ง2ประตูหลังจบเกมจอห์นอัลเรดอดีตดาวยิงของลิเวอร์พูลได้แสดงความเห็นชื่นชมนักเตะชาวอิตาลีรายนี้ผ่านโลกโซเชียลมีเดีย เกียซ่าสร้างความแตกต่างอย่างแท้จริง ฤดูกาลนี้นะครับเกียซ่าต้องอดทนรอโอกาสการลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างใจจดใจจ่อและยาวนานนี่เป็นเพียงแค่การลงเล่นครั้งที่2ของเขาเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกและเมื่อเวลาผ่านไปดูเหมือนว่าอาร์เนอ สล็อตกุนซือคนใหม่จะยังคงจำกัดโอกาสการลงสนามของเขา แต่ด้วยสถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลต้องการประตูชัยสล็อตจึงเลือกตัดสินใจส่งดาวเตะ ทีมชาติอิตาลีในวัย 28 ปีลงสนามในนาทีที่ 87 และนั่นกลายเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหลังจากที่นูนเยสมงทำประตูแรกเคียซ่าก็มีส่วนร่วมกับประตูที่ 2 โดยการวิ่งทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนที่จะจ่ายบอลให้กับฮาวิเอเลียตและเอเลียตก็จ่ายบอลต่อให้กับนูนเยสยิงประตู หลังจบเกมครับอัลเรดได้โพสต์ข้อความบน X Twitter ยกย่องเคียซ่าว่าเป็นผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างให้กับทีมอย่างแท้จริง3แต้มที่ยอดเยี่ยมมากทุกคนอัลเรดเขียนการเปลี่ยนตัวเคียซ่าลงมาสร้างความแตกต่างนูนเยส You will never walk alone ในที่สุดโอกาสเคียซ่าก็มาถึงเคียซ่าต้องอดทนรอคอยโอกาสการลงสนามอย่างยาวนานการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกครั้งล่าสุดของเขาเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 กันยายนกับบอร์นมัธ แม้ว่านี่อาจจะดูเหมือนเป็นเพียงแค่เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆแต่ดูเหมือนว่ามันจะมีความหมายอย่างมากต่อนักเตะทีมชาติอิตาลีรายนี้เขาเป็นคนแรกที่เข้าไปร่วมฉลองประตูกับนูนเยสทั้ง2ประตู ข่าวลือที่ว่าเกียซ่าไม่มีความสุขกับลิเวอร์พูลนั้นดูเหมือนจะห่างไกลจากความเป็นจริงเมื่อเขาได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นเกียซ่าหวังว่าจะได้รับความไว้วางใจจากสล็อตมากขึ้นและควรจะได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมออย่างไรก็ตามอดีตหอกยูเวนตุสสามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นเช่นนี้ตลอดครึ่งหลังของฤดูกาลได้การตัดสินใจของสล็อตที่จำกัดโอกาสลงสนามของเขาในช่วงต้นฤดูกาลอาจจะกลายเป็นผลดีในระยะยาวก็เป็นไปได้ ฮีโร่ท้ายเกมอลิซงเบเกอร์และแข้งหงแดงแห่ยกย่องนูนเยสหลังซัดเบิ้ลดับซ่าเบรนฟอร์ดดาร์วินนูเญซกับกลายเป็นฮีโร่กับลิเวอร์พูลอีกครั้งหลังสวมบท super sub เหมา2ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บช่วยหงแดงบุกเฉือนชนะเบรนฟอร์ด 2-0 ในศึกพรีเมียร์อังกฤษในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยนะครับถูกส่งลงสนามในช่วงครึ่งหลังแทนที่ลุยดีอาร์ตและใช้เวลาไม่นานในการแผงฤทธิ์แม้ประตูแรกจะเป็นการชัดจ่อจากการเปิดบอลสุดแม่นยำของเทนส์อเล็กซานเดอร์โนแต่ลูกที่2นั้นนูนเยสก็แสดงเห็นถึงความเฉียบคมในการจบสกอร์ก่อนจะวิ่งไปฉลองประตูต่อหน้าแฟนบอลทีมเยือนอย่างสะใจ ชัยชนะนัดนี้นะครับทำให้ลิเวอร์พูลเก็บเพิ่มไปเป็น50คะแนนนำห่างอันดับที่2อย่างอาร์เซนอล ถึง6คะแนนโดยลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่า1เกมและเป็นการกลับมาคว้าชัยชนะได้ครั้งหลังจากเสมอมา2นัดติดต่อกัน จบเกมนะครับบรรดาแข้งหงแดงนำโดยอลิซงเบเกอร์นายทวันจอมเนิบต่างวิ่งเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับนูนเยสและยกเขาขึ้นเพื่อเป็นการฉลองผลงานอันยอดเยี่ยมในนัดนี้ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นนะครับอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือที่ว่านูนเยสกำลังขาดความมั่นใจพร้อมทั้งยืนยันว่าเขายังคงเชื่อมั่นในตัวกองหน้ารายนี้และนูนเยสก็ตอบแทนความไว้วางใจของเจ้านายด้วย2ประตูสำคัญซึ่งอาจส่งผลต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ แม้ว่านูนเยสจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับฟอร์มการจบสกอร์ที่ขาดความสม่ำเสมอนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในปี 2012 แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขามีส่วนสำคัญกับทีมและเคยสวมบทฮีโร่มาแล้วหลายครั้งโดยเฉพาะ2ประตูในช่วงท้ายเกมที่ยิงใส่นิวคาสเซิลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว2ประตูในเกมนี้นอกจากจะช่วยให้ลิเวอร์พูลเก็บ3แต้มสำคัญแล้วยังเป็นการเรียกความมั่นใจกลับคืนมาให้กับนูนเยสและเจ้าตัวก็หวังว่าจะใช้ฟอร์มการเล่นในนัดนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการระเบิดฟอร์มเก่งในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลต้องชื่นชมความมุ่งมั่นและความทุ่มเทของดาร์วิน นูนเยสและหวังว่าเขาจะรักษาฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมนี้เอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แฟนหงส์สะใจเสียงโห่จากแฟนปืนนูนเยสซัดชัยทดเจ็บหงคว้า3แต้มสำคัญทำแฟนอาร์เซนอลเซ็ง ดาร์วิน นูนเยสกับกลายเป็นฮีโร่ให้กับลิเวอร์พูลอีกครั้งหลังลงมาเป็นตัวสำรองซัดประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บช่วยให้หงแดงบุกมาเฉือนชนะเบรนฟอร์ด 2-0 เก็บ3แต้มสำคัญยืดระยะห่างจากอันดับที่2ไปเป็น6คะแนนชั่วคราวชัยชนะเกมนี้นะครับมีความหมายอย่างยิ่งต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออาร์เซนอลคู่แข่งสำคัญที่ลงสนามแล้วเปิดบ้านเสมอกับแอสตันวิลล่าไป2-2 ซึ่งตอนนี้ลดช่องว่างไปเป็น6คะแนนแถมลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่า1เกมก่อนหน้านี้นะครับเกมดูเหมือนว่าจะจบลงด้วยผลเสมออีกครั้งแล้วแต่นูนเยสที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งหลังกลับสร้างความแตกต่างด้วยการยิง2ประตูสำคัญช่วยทีมเก็บชัยชนะได้สำเร็จ เกมนี้ได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากแฟนบอลอาร์เซนอลเนื่องจากพวกเขากำลังอยู่ในช่วงลุ้นแชมป์ลีกและจากปฏิกิริยาของพวกเขาต่อประตูของนูนเยสเห็นได้ชัดเจนว่าพวกเขาไม่พอใจอย่างมากที่เห็นลิเวอร์พูลกลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้งในช่วงท้ายเกมนาทีบาปโดยนักข่าวเปิดเผยภาพบรรยากาศแฟนบอลปืนสุดเซ็งนูนเยสพลาดเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เนื่องจากติดโทษแบนแต่เขากลับมามีชื่อในเกมนี้อีกครั้งแม้จะต้องเริ่มต้นที่มานั่งสำรองโดยหลุยส์ ดิอาซได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงเป็นกองหน้าตัวเป้าแทนอย่างไรก็ตามดิอาซไม่สามารถสร้างผลงานที่น่าประทับใจได้และถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลังหลังเปิดทางให้นูนเยสลงมาสร้างความแตกต่างให้กับเกมแม้จะต้องรอจนถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บแต่นูนเยสก็ไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังโดยการยิง2ประตูสุดสำคัญซึ่งมีผลต่อการลุ้นแชมป์ในบั้นปลายหลังจบเกมนักเตะลิเวอร์พูลต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับนูนเยสอย่างล้นหลามแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของประตูที่เขาทำได้และนี่คือการปลอบขวัญของกองหน้าชาวอุรุกวัยที่ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยังลำบากในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามบรรยากาศที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมก่อนเกมระหว่างอาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่ากลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงจอห์นเมเร่นักข่าวจาก BBC Sport รายงานข่าวสดจากข้างสนามว่ามีเสียงโห่และเสียงฮือฮาบนอัฒจันทร์ที่เอมิเรตส์สเตเดียมแห่งนี้เมื่อมีรายงานว่าดาร์วิน นูเยสยิงประตูได้มาเร่กล่าวผ่าน BBC นั่นหมายความว่าอาร์เซนอลจำเป็นจะต้องเอาชนะแอสตันวิลล่าหลังชัยชนะอันยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลนูเยสหวังต่อยอดฟอร์มเก่งแม้จะยังคงมีคำถามเกี่ยวกับอนาคตระยะยาวของเขากับลิเวอร์พูลแต่นูนเยสได้แสดงเห็นถึงศักยภาพและความมุ่งมั่นแม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ่อยครั้ง2ประตูในเกมสำคัญเกมนี้จะเป็นแรงผลักดันให้กับเขามุ่งมั่นทำผลงานให้ดียิ่งขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้ามีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ปิดกั้นโอกาสในการขายนูนเยสในช่วงซัมเมอร์ดังนั้นช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีสำหรับกองหน้าชาวอุรุกวัยที่จะพิสูจน์คุณค่าของตัวเองให้กับสโมสรและสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลนะครับ ฟานไดชูนูนเยสฮีโร่ซัดเบิลย้ำต้องรักษาฟอร์มเก่งต่อเนื่อง เวอร์จิล ฟานไดค์นะครับกัปตันทีมลิเวอร์พูลออกโรงยกย่องดาร์วินนูเยสกองหน้าตัวสำรองผู้ทำ2ประตูสำคัญพาทีมบุกเฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ดสุดมันพร้อมส่งข้อความถึงดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยให้รักษาฟอร์มการเล่นเก่งกาจอย่างนี้ต่อเนื่องให้ได้ นูนเยสนะครับถูกส่งลงมาจากซุ้มนั่งสำรองและกลายเป็น super sub สมบทฮีโร่เหมา2ประตูช่วงท้ายเกมช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้า3แต้มสำคัญขยับหนีห่างอันดับที่2ไปเป็น6คะแนนแต่แข่งน้อยกว่า1เกมอีกด้วย แม้แต่ช่วงเวลาที่น่าผิดหวังก็มีอยู่บ้างในฤดูกาลนี้แต่เมื่ออาร์เนอ สล็อตนายใหญ่คนใหม่ของลิเวอร์พูลต้องการให้นูนเยสตอบแทนความไว้วางใจด้วยการจบสกอร์อันเฉียบขาดถึง2ครั้งหลังจบเกมไปแล้วฟานไดนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยกล่าวชื่นชมฟอร์มการเล่นของทีมและนูนเยสรวมถึงส่งข้อความสำคัญไปยังหัวหอกรายนี้ ผมคิดว่านี่คือชัยชนะที่เราสมควรได้รับเราไม่เสียประตูการมาเยือนที่นี่และเก็บชัยชนะได้ถือเป็นเรื่องยากชัยชนะทุกครั้งคือผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะยิ่งเมื่อ ทีมรอบๆตัวเราแข็งแกร่งมากฟานไดกล่าว เราต้องการความสม่ำเสมอชนะเกมและทำผลงานได้ดีกัปตันทีมหงส์แดงยังได้กล่าวถึงผู้ทำประตูอย่างนูนเยสเป็นพิเศษโดยยกย่องฟอร์มการเล่นและย้ำว่าทีมต้องการให้ทุกคนมีส่วนร่วมเพื่อประสบความสำเร็จ คุณต้องทำผลงานให้สมกับตำแหน่งนี้และในฐานะกองหน้าคุณจะถูกตัดสินจากประตูวันนี้เขาทำงานได้ดีด้วยการทำ2ประตูนั่นคือสิ่งที่เราต้องการเราต้องการให้ทุกคนมีฟอร์มที่ดีที่สุดมีส่วนร่วมสนับสนุนความสำเร็จและวันนี้คือวันที่เขาทำผลงานได้ดีที่สุดฟานไดค์กล่าวชื่นชมนูนเยสอย่างตรงไปตรงมาแต่ก็แฝงข้อความถึงกองหน้ารายนี้ว่าเขามีเพียงแค่ต้องการความพร้อมลงสนามเท่านั้นแต่ยังต้องโชว์ฟอร์มเก่งให้บ่อยขึ้นอีกด้วยในฐานะเสาหลักของลิเวอร์พูลฟานไดค์คงรู้สึกหงุดหงิดไม่น้อยที่เห็นผู้เล่นอย่างดาร์วิน นูเญซยังไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นให้คงเส้นคงวาได้อย่างไรก็ตามปฏิกิริยาบนม้านั่งสำรองของลิเวอร์พูลที่มีต่อประตูของนูเญซสะท้อนให้เห็นถึงความรักและความนิยมที่เขามีต่อสโมสรและอาร์เนอ สล็อตคงหวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของประตูอีกมากมายจากเขาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 19 มกราคมนะครับเช้านี้สีสดใสนะครับท่านผู้ชมการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ยังคงอีกยาวไกลนะครับเพิ่งผ่านมาแค่ช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลแต่ว่าปีนี้มาดีสุดๆนะครับท่านผู้ชมก็เตรียมรถแห่กันได้เลยนะครับแอดมินโคตรมั่นใจนะครับหวานเจี๊ยบเฮ้าสิไปแห่พร้อมกันกับพ่อพี่น้องป๋าหำแลนแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ